สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูอดุลลิมานนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องจำนวนนับ สองร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพัน นะครับจำนวนนับ สองร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพัน เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูในบทเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ครูมาในรูปแบบการสอนของคลิปวิดีโอการสอนของสสวทนะครับ ตามหนังสือที่นักเรียนมีอยู่นะครับ ครูขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจดูตั้งใจเรียนนะครับ เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอยากให้นักเรียน นับและบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วสามารถอ่านและเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ค่ะ วันนี้ครูอยู่ที่สวนของแก้วตาและคุณพ่อของแก้วตานะคะ ซึ่งแก้วตาและคุณพ่อของแก้วตากำลังปลูกต้นดาวเรืองอยู่เลยค่ะ นักเรียนเห็นกระบะในมือครูใช่ไหมคะ กระบะนี้ใช้ในการปลูกต้นดาวเรืองค่ะ หนึ่งกระบะปลูกได้หนึ่งร้อยต้น เดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะ ว่าครูจะปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย สิบร้อย แสดงว่าปลูกต้นดาวเรืองทั้งหมด สิบร้อยต้น หรือ หนึ่งพัน ต้น หนึ่งพัน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ค่ะ สังเกตว่า หนึ่งพัน เป็นจำนวนที่มากกว่า สาม หลัก จึงต้องใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นแบบนี้ค่ะ นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ มีแผ่นตารางร้อยกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะ มีแผ่นตารางร้อยสองแผ่น มีแผ่นตารางสิบกี่แผ่นคะ ใช่ค่ะ มีแผ่นตารางสิบสี่แผ่น แล้วมีแผ่นตารางหน่วยกี่แผ่นคะ เจ็ดแผ่นนั่นเอง ดังนั้น สองร้อย กับ สี่สิบ กับ เจ็ด หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เขียนได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ แล้วเขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเอง ที่หน้าจอนักเรียนเห็นแผ่นตารางร้อยกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะ แผ่นตารางร้อยเจ็ดแผ่น แล้วแผ่นตารางสิบกี่แผ่นคะ ไม่มีแผ่นตารางสิบอยู่เลย แล้วมีแผ่นตารางหน่วยอยู่กี่แผ่นคะ มีแผ่นตารางหน่วยอยู่ห้าแผ่น เจ็ดร้อยกับศูนย์สิบกับห้าหน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ ก็คือ เจ็ดร้อยห้า นั่นเอง ต่อไปนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่น ใช่แล้วค่ะ มีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดห้าแผ่น แล้วมีแผ่นตารางสิบอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะ นักเรียนนับดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ มีแผ่นตารางสิบอยู่ทั้งหมดเก้าแผ่น แล้วมีแผ่นตารางหน่วยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะ ไม่มีแผ่นตารางหน่วยอยู่เลย ดังนั้น ห้าร้อย กับ เก้าสิบ กับ ศูนย์หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ต่อไปนักเรียนช่วยครูนับหน่อยนะคะ ว่ามีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่น เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแผ่นตารางร้อยสิบแผ่น สิบร้อยหรือ หนึ่งพัน นักเรียนเห็นตารางพันไหมคะ แบบนี้ค่ะ ดังนั้น หนึ่งพัน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่า หนึ่งพัน ใช้เครื่องหมายอะไรขั้นคะ เก่งมากค่ะ ใช้เครื่องหมายจุลภาคค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้ว ครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ ครูจะขึ้นโจทย์ที่หน้าจอ แล้วให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา ก่อนหมดเวลาให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ ข้อหนึ่งมีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะ มีแผ่นตารางร้อยสองแผ่น มีแผ่นตารางสิบกี่แผ่นคะ เก่งมากค่ะสองแผ่นแล้วมีแผ่นตารางหน่วยอยู่กี่แผ่นคะ มีแปดแผ่นก็คือสองร้อยกับสองสิบกับแปดหน่วยนักเรียนสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ มีคำตอบสีเขียวและสีชมพู นักเรียนจะเลือกคำตอบสีไหนคะหนึ่ง สอง สามหมดเวลา คำตอบก็คือสีเขียวสองร้อยยี่สิบแปดนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อสองมีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะมีสามแผ่นมีแผ่นตารางสิบอยู่กี่แผ่นคะ เก่งมากค่ะมีอยู่หกแผ่นแล้วมีแผ่นตารางหน่วยอยู่กี่แผ่นคะ ไม่มีแผ่นตารางหน่วยอยู่เลยใช่ไหมคะก็คือสามร้อยกับหกสิบกับศูนย์หน่วยเขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไรคะ คำตอบนักเรียนจะเลือกเป็นสีฟ้าหรือสีส้มดีคะ หนึ่ง สอง สามหมดเวลา นักเรียนเลือกสีอะไรคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือสี ฟ้านั่นเองค่ะสามร้อยหกสิบค่ะ ข้อสามมีแผ่นตารางร้อยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะมีแผ่นตารางร้อยอยู่เก้าแผ่นมีแผ่นตารางสิบอยู่กี่แผ่นคะไม่มีแผ่นตารางสิบอยู่เลยใช่ไหมคะแล้วมีแผ่นตารางหน่วยอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะใช่แล้วค่ะมีแผ่นตารางหน่วยอยู่หนึ่งแผ่นก็คือเก้าร้อยกับศูนย์ สิบกับหนึ่งหน่วยเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรคะ คำตอบอยู่ที่สีน้ำเงินหรือสีน้ำตาลคะนักเรียนลองเลือกดูนะคะหนึ่ง สอง สามหมดเวลา คำตอบคืออะไรคะ คำตอบอยู่ที่สี น้ำตาลนั่นเองค่ะก็คือเก้าร้อยเอ็ดหลักหน่วยเป็นตัวเลขหนึ่งเราจะไม่อ่านว่าหนึ่งใช่ไหมคะเราจะอ่านว่าเอ็ดนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆได้จากการนับแล้วเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนได้แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอการสอน
สำหรับคลิปวิดีโอ การสอนเรื่องจำนวนนับไม่เกินสองร้อยนะครับ
เรื่อง จำนวนนับ สองร้อยเอ็ด ถึงหนึ่งพัน
ต่อไปนะครับ
นะครับ นักเรียน
ต่อไปนะครับ
จะต้องมาทำแบบฝึกหัดนะครับ
นักเรียนมาทำแบบฝึกหัด
แบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดนะครับ
เพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับ
ให้
ในแบบฝึกหัด
นักเรียนนะครับ
หน้าที่ เก้านะครับ
เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ
ให้นักเรียนเขียนตัวเลข
และตัวเลขไทยแสดงจำนวน
ฮินดูอาราบิก
ซึ่งนะครับ
และ ตัวเลขไทยแสดงจำนวนนะครับ
เขาจะให้ตาราง
ซึ่งจะให้ภาพเป็นนะครับ
ร้อยตารางสิบแล้วก็ตารางหน่วยนะครับ
ตารางร้อยตารางสิบแล้วก็ตารางหน่วยมานะครับ
นักเรียนนับให้ถูกต้องและเขียนตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ
และหน้าที่สิบนะครับ
ต่อมานะครับ
ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก
ในหน้าที่แปดนะครับ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ
ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะครับ
ตัวเลขไทย
ให้นักเรียนดูในภาพนะครับตารางร้อย
และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะครับ เช่นเดียวกันครับ
ตารางสิบ และตารางหน่วยนะครับ
เขาให้ตารางร้อยตารางสิบ
และเขียนคำตอบลงไปให้ถูกต้องนะครับ
และตารางหน่วยนะครับ นักเรียนนับให้ถูกต้อง และเขียนลงไปให้ถูกต้องนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการสอนสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ